เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า เรามาฟังเรื่องราว Case Study ของ ลุงหลอมมีแก้วน้อยจ้ะ หรือลุงฉลอมมีแก้วน้อย ตอนที่3กันจ้ะ คำถามข้อที่4ผู้ประสานงาน ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลย ในอดีตชาติ คือผู้ประสานงานในชาตินี้นะจ๊ะ ที่ประสานงานเกี่ยวกับเรื่อง รวบรวมที่ดิน แดนเกิดในรูปกายในของพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ยจ๊ะ เราใช้คำว่าผู้ประสานงานนะจ๊ะ คำถามข้อที่4ผู้ประสานงานในอดีตชาติ เขาเป็นใคร และทำหน้าที่อะไร เพราะลูกเห็นเขาทำหน้าที่อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันจริงๆแม้เขาจะถูกทำร้ายเขาก็ไม่ยอมถอยค่ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คำตอบ สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของผู้ประสานงานของตัวลูก ในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น เขาก็ได้เกิดมาสร้างบารมีร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะกับเขาเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมานี่ ผู้ประสานงานตัวลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ ผู้เต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น อยู่ในแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวช และเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นเขาก็ได้ไปสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกับเขาเหมือนกัน นี่นะจ๊ะ หลังจากที่ ผู้ประสานงานตัวโลกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เข้ารับราชการเป็นทหารแล้ว เขาก็ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นครูฝึกทหาร ควบคู่ไปกับการทำหน้าที่ให้คำปรึกษา เรื่องการตรวจดูชัยภูมิพื้นที่ในการสร้าง สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในแคว้น โอ้ ทำเป็นกับเขาเหมือนกันเนาะ และด้วยความที่ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการตรวจดูชัยภูมิพื้นที่เป็นอย่างมาก กอบกับตัวเขาก็เป็นครูฝึกทหารที่มีชื่อเสียง และก็เป็นที่นับหน้าถือตาคนทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้พระเถระผู้สืบทอดวิชาต่อจากพระมหาเถระ และคุณยายอาจารย์ของเรา ก็ได้ตัดสินใจเลือกผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ให้มาทำหน้าที่รับบุญเกี่ยวกับเรื่องการจัดหาพื้นที่ สำหรับสร้างพระเจดีย์ และบุญญสถานที่เป็นจุดรวมใจของมหาชนทั้งหลาย ตามที่ต่างๆทั้งภายในแคว้นและภายนอกแคว้น
สาธุ
โอ้หาที่สร้างพระเจดีย์ด้วยเนาะ
โอ้
ไม่เก่งๆเนาะ
ครับ
ในจากผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา จะมีโอกาสได้รับบุญเกี่ยวกับเรื่องการจัดหาพื้นที่สำหรับสร้างพระเจดีย์และบุญญสถาน ตามที่ต่างๆทั้งภายในแคว้นและนอกแคว้นแล้ว ตัวเขายังได้รับมอบหมายจากพระเถระผู้สืบทอดวิชา ให้ไปทำหน้าที่รวบรวมเรื่องราวและสิ่งต่างๆ ที่เนื่องโดยพระเดชคุณหลวงปู่ในพุทธันดรที่ผ่านมาอีกด้วย
โอ้ยสาธุ
ไม่มีอะไรใหม่เนาะ
โอ้
เพราะภายหลังจากที่พระเดชคุณหลวงปู่ในพุทธันดรที่ผ่านมา ท่านละสังขารลงที่วัดป่า ซึ่งเป็นวัดเดียวกันกับวัดของ พระมหาเถระ หรือคุณยายอาจารย์ของเราแล้วเนี่ย บุคคลที่เคยอยู่สนองงานพระเดชคุณหลวงปู่ ต่างก็ได้กระจัดกระจายและแยกย้ายกันไปอยู่ตามที่ต่างๆหลังจากที่หลวงปู่ท่านสิ้นแล้ว ในพุทธันดรที่ผ่านมานะจ๊ะ และเมื่อผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้รับมอบหมายภารกิจที่สำคัญจากพระเถระผู้สืบทอด วิชาแล้ว ตัวเขาก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับพระเถระในทำนองที่ว่า ตัวเขาจะมุ่งมั่นทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้จงได้
สาธุ
โดยตัวเขาจะไม่ย่อท้อ และไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น
สาธุ
ถึงแม้ว่าตัวเขาจะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
สา
หรือเอาชีวิตเขาแลกก็ตาม ตัวเขาก็ยอม
สาธุ
เพื่อที่จะทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จให้ได้
สาธุ
หัวใจยิ่งใหญ่เนาะ ใจเด็ดจริงๆจากนั้นผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ก็ได้เริ่มทำชุมชนสัมพันธ์ และติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งภายในและภายนอกแคว้นของพระราชาองค์ที่จะออกบวช รวบรวมเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่เนื่องโดยพระเดชคุณหลวงปู่ องค์ที่ออกบวชเนี่ยนะจ๊ะ เพื่อรวบรวมเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่เนื่องโดยพระเดชคุณหลวงปู่ ในพุทธันดรที่ผ่านมา ซึ่งก็มีในบางครั้งที่มีคนไม่เข้าใจและก็ไม่เห็นด้วยกับภารกิจดังกล่าว อ๋อพุทธันดรที่ผ่านมาก็มีเนาะ ยกตัวอย่างเช่น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้ลงพื้นที่ไปทำชุมชนสัมพันธ์ เพื่อจะสร้างพระเจดีย์ที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธ อยู่ในหัวเมืองแห่งหนึ่ง ที่อยู่ภายในแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่ทว่าในเมืองแห่งนั้น ได้มีเศรษฐีผู้มีอิทธิพลอยู่สองท่าน ที่ไม่กินเส้น เป็นเกาเหลาเนาะ หรือไม่ถูกโฉลกกัน เศรษฐีผู้มีอิทธิพลสองท่านไม่ถูกโฉลกกันนะ และเมื่อผู้ประสานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ลองไปทำชุมชนสัมพันธ์ที่หัวเมืองแห่งนี้ ตัวเขาก็ได้ไปติดต่อพูดคุยและแจ้งเรื่องการสร้างพระเจดีย์ กับเศรษฐีคนที่หนึ่ง โดยที่ยังไม่ได้ไปแจ้งให้เศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สอง ได้รับรู้หรือรับทราบเลย และเมื่อเวลาผ่านไปทันทีที่เศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สองได้ทราบเรื่องนี้เข้า เศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สองก็เกิดความ รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนกับผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเขาเลย หรือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับตัวเขาถูกข้ามหน้าข้ามตาไปนั่นเอง พอเป็นเช่นนี้เศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สอง จึงเกิดความรู้สึกต่อต้านและตั้งใจว่า ถ้าผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย มาขอความช่วยเหลือจากตัวเขา ตัวเขาจะไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับผู้ประสานงานของตัวลูกทั้งสิ้น ดังนั้นในเวลาต่อมาเมื่อผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เข้ามาหาเศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สอง เพื่อขอความร่วมมือเกี่ยวกับการสร้างพระเจดีย์ ตัวเขาจึงไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับผู้ประสานงานตัวลูกเลย ที่จริงก็เข้าหานะจ๊ะ แต่ว่าแบ่งภาคไม่ได้ก็ต้องมา ทีละคน อีกทั้งตัวเขายังได้ปลุกปั่นพวกชาวบ้านให้มีกระแสต่อต้านการสร้างพระเจดีย์ ที่ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมากำลังดำเนินการอยู่อีกด้วย เมื่อผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เจอกับเหตุการณ์เช่นนั้น ด้วยความที่ตัวเขาเป็นหนุ่มมั่น มีความมั่นใจในตัวเองสูง เพราะคิดว่า ตัวเขาเองก็มีดีกรีเป็นถึงครูฝึกทหาร และก็เป็นถึงที่ปรึกษาทางด้านการตรวจดูชัยภูมิพื้นที่ ในการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆทั้งภายในแคว้นและภายนอกแคว้น ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ผู้ประสานงานตัวโลกในพุทธันดรที่ผ่านมา คิดว่า ตัวเขาจะต้องใช้ไม้แข็ง โดยใช้วิธีการข่มขู่และกดดันเศรษฐีคนที่สอง และพวกกลุ่มคนที่มาต่อต้านเหล่านั้นให้อยู่หมัด และผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาก็ได้ไปติดต่อทหารที่มีอาวุธครบมือ ให้มาช่วยกันกดดันแกมข่มขู่ เศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สอง และกลุ่มคนที่มาต่อต้านในทันที คือใช้ไม้แข็งนี่นะจ๊ะ และเมื่อเศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สองถูกกดดัน แกมข่มขู่มากเข้ามากเข้า แต่เขาก็เลย จำยอมให้ความร่วมมือและเลิกปลุกปั่นกระแสพวกชาวบ้านลงในที่สุด แต่มันก็เป็นวิบากกรรม ที่ติดตามผู้ประสานงาน ของตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา และโดยวิบากกรรมดังกล่าวที่เคยกดดันแกมข่มขู่ เศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนที่สองและกลุ่มคนที่มาต่อต้านการสร้างพระเจดีย์ในหัวเมืองดังกล่าวในพุทธันดรที่ผ่านมานี้เอง มันก็ได้กลายเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวเขาตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมา จวบจนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อวิบากกรรมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล จึงเป็นผลทำให้ตัวเขาต้องมาถูกข่มขู่และกดดันเหมือนอย่างที่ตัวเขาได้เคยกระทำเอาไว้นั่นเอง แล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ผู้ประสานงานของตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาต้องไปเจอกับคนที่ ไม่เข้าใจในภารกิจของตัวเขา จนถึงขั้นขู่ทำร้ายหมายที่จะเอาชีวิตเลยทีเดียว เรื่องก็มีอยู่ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมานะ ได้เดินทางไปยังหัวเมืองแห่งหนึ่ง เพื่อต้องการที่จะหาสถานที่สำหรับสร้างบุญญสถาน ที่เป็นศูนย์รวมใจของผู้มีบุญทั้งหลาย แต่เมื่อผู้ประสานงานตัวลูกได้เดินทางไปถึงที่สถานที่แห่งนั้นแล้ว ตัวเขาก็กลับพบว่าสถานที่แห่งนั้น มีพวกชาวบ้านที่นับถือลัทธิความเชื่ออื่นอาศัยอยู่ และเมื่อชาวบ้านเหล่านั้นได้รู้ว่าผู้ประสานงานตัวลูกต้องการที่จะ มาสร้างบุญญสถานที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธ พวกเขาก็รู้สึกไม่พอใจและไม่เห็นด้วยอย่างแรง จนถึงขั้นขู่ทำร้ายหมาที่จะเอาชีวิตผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่า จะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้ได้ จึงทำให้ตัวเขาไม่ได้หวาดหวั่น หรือหวาดกลัวต่อคำขู่ทำร้ายของคนที่ไม่ประสงค์ดีเหล่านั้นเลย เรียกได้ว่าตัวเขาได้ตั้งใจทุ่มเททำหน้าที่นี้ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยทีเดียว และด้วยอัธยาศัยที่ตัวเขามีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี้เอง มันจึงได้กลายเป็นอุปนิสัยที่ติดตามตัวเขามาข้ามภพข้ามชาติ จวบจนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อตัวเขาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญจากพระเถระ ที่ตัวเขาเคารพรักแล้ว ตัวเขาจึงได้ทุ่มเททำภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง ในระหว่างที่ ผู้ประสานงานของตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา กำลังรวบรวมเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่เนื่องโดยพระเดชคุณหลวงปู่อยู่นั้น ตัวเขาก็ได้มีโอกาสพบกับลุงหลอมในพุทธันดรที่ผ่านมา และเมื่อผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาได้พบกับลุงหลอมแล้ว ตัวเขาก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเถระผู้สืบทอดวิชา รวมถึงภารกิจที่ตัวเขาได้รับมอบหมายมาจากพระเถระให้ลุงหลอมได้ฟัง ลุงหลอมพุทธันดรที่ผ่านมานะ ทันทีที่ลุงหลอมในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพระเถระและภารกิจดังกล่าวแล้ว ลุงหลอมก็หวนระลึกนึกถึงคำที่พระเดชคุณหลวงปู่ในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้สั่งเอาไว้ว่าให้เก็บรักษาผ้าไตรจีวรของท่านเอาไว้ รอถวายกับผู้สืบทอดวิชา และหลังจากที่ลุงหลอมในพุทธันดรที่ผ่านมาได้พิจารณาไตรตรองอย่างถี่ถ้วนแล้ว ลุงหลอมก็เกิดความมั่นใจว่า พระเถระที่ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมากล่าวถึง จะต้องเป็นผู้สืบทอดวิชาอย่างแน่นอน เมื่อลุงหลอมในพุทธันดรที่ผ่านมาเกิดความมั่นใจเช่นนั้น ลุงหลอมจึงได้เดินทางไปถวายผ้าไตรจีวรชุดนั้นให้กับพระเถระ ผู้สืบทอดวิชา ทั้งลุงหลอมยังได้ รวบรวมเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่เนื่องโดยพระเดชคุณหลวงปู่ในพุทธันดรที่ผ่านมา เพื่อน้อมถวายให้กับพระเถระ โดยผ่านทางผู้ประสานงานที่ได้รับมอบหมายดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วย หลังจากที่ผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ปฏิบัติภารกิจที่รับมอบหมายจากพระเถระผู้สืบทอดวิชา สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว ตัวเขาก็ได้ออกบวช เป็นพระภิกษุในช่วงบั้นปลายของชีวิต ได้บวชเขาเหมือนกันเนาะ เมื่อผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาออกบวชแล้ว ตัวเขาก็ได้ตั้งใจฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ ควบคู่ไปกับการมาเป็นสมณธรรมอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และได้ผลในความเพียรที่ผู้ประสานงานตัวลูก ในพุทธันดรที่ผ่านมาที่มันประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างถูกหลักวิชานี้เอง จึงทำให้ ตัวเขาสามารถ หยุดใจจนเข้าถึงพระธรรมกายที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด เมื่อผู้ประสานงานตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาละจากโลกไปแล้ว เขาก็ได้ เดินทางกลับไปสู่ดุสิตบุรี พงศ์บุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ได้อย่างสมภาคภูมิในความเป็นนักรบกล้าแห่งกองทัพธรรม ดุสิตบุรีเนาะ
ณดินแดนงดงามแห่งสวงสวรรค์ ดุสิตบุรี เรา เหล่านักรบกล้า ตามพ่อมา สร้างบารมี ทุ่มเท สุดหัวใจ สร้างโลกแก้วที่สวยสดใส เรา ต้องรวมพลัง ร่วมใจกันสานฝัน ยิ่งใหญ่ จับมือตามพ่อไป ถึงจุดหมายที่สุด แห่งธรรม ดุสิตบุรีณวงบุญพิเศษแห่งนั้น ดุสิตบุรี แดนสวรรค์เรื่องรองสวัย ช่างงามตระการทิพยวิมานวิจิตรโอฬารบริวารเรียงราย ต้อนรับ ผู้เป็นนายด้วยใจรักภักดียิ่งชีวิตดุสิตบุรี ดุสิตบุรี ที่ตรงนี้ แสงธรรมอำไพ
สำหรับเรื่องราว case study ของลุงหล่อมีแก้วน้อยในคืนนี้ก็คงจะต้อง จบลงพอสังเขปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ